สวัสดีครับ บริษัท ENDUPAK นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการวัดความหนาของถุงพลาสติกนะครับ โดยทั่วไปนะครับมักจะเกิดการสื่อสารกันผิดอยู่บ่อยครั้ง ในเรื่องของการวัดความหนาของถุงพลาสติกแบบเปิดปาก ที่มีลักษณะคล้ายถุงแกง ซึ่งในการวัดถุงพลาสติกแบบเปิดปากจะมีอยู่สองแบบ คือการวัดต่อหนึ่งด้าน หรือเรียกว่าหนึ่งแผ่น และความหนาพลาสติกสองด้านก็จะเรียกว่าการวัดแบบต่อคู่ ซึ่งทางเราอยากจะต้องการสื่อสารกับลูกค้าให้เข้าใจนะครับ เพราะถ้าเกิดการสื่อสารที่เข้าใจกันผิด อาจทำให้การสั่งผลิตถุงพลาสติกออกมาผิดสเปคได้ด้วยเช่นกันครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการวัดให้ดูนะครับ ว่าต่อด้านคือการวัดแบบไหน และแบบไหนคือการวัดความหนาแบบต่อคู่นะครับ โดยอุปกรณ์ที่เรานำมาใช้วัดนั้นคือ thickness gauge โดย thickness gauge เนี่ยจะให้ค่าการวัดที่แม่นยำกว่าอุปกรณ์ชนิดอื่นๆ เพียงแค่เอาปลายนิ้วกดลงไปเพียงเท่านั้น ความละเอียดจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร เท่ากับ สิบ ไมครอน โดยปกติถุงพลาสติกทั่วไปก็จะมีความหนาไม่เกิน สองร้อยถึงสามร้อย ไมครอนนะครับ ซึ่งแต่ละจุดที่วัดก็จะมีความหนาที่บวกลบกันไป แตกต่างกันเป็นเรื่องปกตินั่นเองนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามในช่องทางการติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ